อินดี้
สวัสดี
จะตายอีก
ทำดีๆทำดีๆ
สวัสดีค่ะ
เป็น
มาเป่ายิงฉุบกัน เป่ายิง
ไป
ฉุบ
เย้ดีได้จ้ะ
อินดี้ได้เล่นก่อนนะคะ
4 แมตช์พอยต์นี่ ยังต้องบอกว่า
ฮะ
ไหน
อ๋อไป ที่โบราณอยุธยา
อ๋อสถานที่พระ วัดตำวัดโบราณหน่อย
หมายถึงวันที่เท่าไหร่
29
เย่
เบรกสักนิดหนึ่งครับ
นี่รอดนะใช้แต่สีเหลืองอินดี้ใช้แต่สีเหลือง
ไปหลังนี่ค่ะ
อ้าวไหนหมดยัง
ไปก่อนไหมที่นี่ไป28เนี่ย
อินดี้ชนะ
สอบ2 วัน
เย่ต่อไปตามพี่อินดี้มาถ่ายให้พี่
ตีลงไป
สวิง
สวัสดีนะ สวัสดี
นะคะเดี๋ยวเราจะเอาออกให้หมดก่อนนะ
แต่ไม่ค่อยเดียว
ไปตามพี่เก้แล้วนะ นี่เดี๋ยวมา จิ้มกันเลย รอดรอดรอดปักรอด
เรียบร้อยชนะเลย
รอดรอด
ฮ่าฮ่าพานี้ก็จะทำยังไงคะ
รอด เย้วันนี้ก็เสมอกันนะ
อินเดีย
แชมป์
ก็คือเนี่ยเต้น
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดให้พวกเราด้วยนะคะ
เขาคัดตัวทุกปีถ้าตัวไหนเด่นที่